ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น ลิงก์แปะร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุงในเกม One Punch Man นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยหกสิบหก นะครับ โอเคผมเนี่ยการจะมาอัปเกรดตัวละครนะครับ ขึ้นเป็น passive เป็นเสร็จขั้นสองนะครับ เป็นตัวละครตัวที่สองนะครับ ในทีมของนายคุงนะ โอเคนะครับ ตัวละครที่ผมจะทำขึ้นเป็น part สองก็คือเป็นเจ้ากาโร่ระดับ ยู อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นแค่ part หนึ่งนะ ซึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำขึ้น part สองเนี่ย เป็นเพราะว่ามันขาดหินพัฒนาฮีโร่นะครับหนึ่งเม็ดนะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วสองเม็ด แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีอ่าที่แรกอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ผมจะไปแลกหินพัฒนาฮีโร่นะครับ เพื่อทำการอัปเกรดเจ้ากาโร่นะครับ ขึ้นเป็น part สองนะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าพี่ครับกาโร่ part สองเก่งขึ้นเยอะไหม เอาจริงนะครับ คือมันก็แทบไม่ได้ต่างอะไรจาก part หนึ่งเลยอะนะครับ ก็คือดูไอ้พวกเปอร์เซ็นต์กับไอ้พวกรอบนะ ก็คือหนึ่งร้อยกับเก้ามันก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยกับเก้านะ ซึ่งสิ่งสิ่งที่มันจะแตกต่างนี่ก็คือทางด้านของตัวอ่าสะท้อน damage จริงนะครับ ก็คือจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กลายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยนะครับสำหรับกาโร่ part สองมันไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือแค่สะท้อนแรงขึ้น โอเค มาครับ สิ่งที่ผมจะพาไปแรกก็คือเป็นฮีโร่ support นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีสายลัด สี่ร้อย แล้วนะครับ นี่เป็นไง ก็คือสามารถแลกได้นะครับ หินพัฒนาฮีโร่นะ หนึ่งเม็ด นี่นะครับ กลายเป็น สาม เม็ดนะ จัดมา นี่นะครับ กลายเป็น สาม เม็ดนะ หินฮีโร่ เพราะว่าผมเองเนี่ย ผมน่าจะไม่สุ่ม เจนอต ยู อาร์ บวกนะ ใช่ไหม เจนอต ยู อาร์ หรือว่า เจนอต ยู อาร์ บวกวะ เออ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเองผมน่าจะไปสุ่มเกโร part สองกับไอ้เจ้าโบลอส part สองนะ เออ ส่วนเจนอตน่าจะข้ามแหละ โอเค มาครับ ของพัฒนาเราพร้อมแล้วนะครับ ในการขึ้นเป็น part สองนะ จัดไป นี่นะครับ โอ้โห กว่าจะ part สองนี่คือ คนอื่นเขา part สองกันไปนานแล้วอะแต่ว่าเราแม่งเพิ่ง part สอง โอ้ โอเคนะครับ ส่วนส่วน part สามก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ต่างกันแค่ อ่า เพิ่มจิตลบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะ แค่นั้นเลยสำหรับการลบ part สามเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวเอามาใส่โชว์หน่อยมาครับ โชว์ตัวไหนนะ นี่ อ่ะ กาโร่ปัจจุบันของผมนะครับ พลังอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ เป็นห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นห้าดาวม่วงนะ เพราะว่า อ่า skill ฮีโร่ไม่พอ แล้วก็เศษม่วงนะครับ ยังไม่พอนะ เออ ผมก็ไม่รู้กันนะครับว่าผมฟาร์มยังไง น่าจะเป็นเพราะว่าผมฟาร์มไม่ทันแหละ เพราะว่าหลักๆคือผมฟาร์มด้วงกับฟาร์มกระบองเนี่ย คือผมฟาร์มเยอะนะ มันก็เลย อ่า ไม่พอใช้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นห้าดาวม่วงเหมือนคนอื่น โอเคนะครับทักทงทักษะก็เหมือนเดิมนะเป็นแทงเวลเจ็ดกับต้านคิเลเวลเจ็ด ส่วนหน้าสองก็ต้านคิเวลเจ็ดสองอันแล้วก็เป็นแทงแทงเวลเจ็ดนะครับหนึ่งอัน อ่ะ ไอเทมเฉพาะก็สามดาวนะครับตายเฉพาะก็หกดาวนะอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นนะยังไม่ได้มีเซตตายตัวนะครับเพราะว่าหายากนะเซตตายตัวของมัน โอเคนะครับซึ่งนี่ผมไปทำการ buff มาใหม่นะครับก็คือเป็นโบนัส เอช พี นะครับสองแถวนะนี่แล้วก็เป็น เอช พี หนึ่งแถวเดี๋ยวค่อยรีเพิ่มนะเพราะว่ากุญแจหมดนะครับกุญแจไม่พอใช้นะเดี๋ยวค่อยไป ล็อกนี่ครับเดี๋ยวค่อยล็อกสองแถวนี้เพิ่มนะเพื่อหาสามแถวไปเลยนะให้มันแบบสุดๆไปเลยละกัน โอเคส่วนอันอื่นก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนขึ้นมานะ อ่ะเลือดนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเก้าล้านนะครับนี่นะเลือดก็ถือว่าพอได้ คุยกับเขาหน่อยนะเออ โอเค ส่วนอันดับพลังก็เหมือนเดิมนะครับโอ้แต่ว่าตอนนี้คือมูหลานนะครับขึ้นเป็นอันดับสองนะแต่ว่าผมเองนี่คือยังไม่ได้เปิดเพิ่ม พลังจริงๆผมเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านนะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยเปิดละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอกักไว้ก่อนละกันนะจริงๆร้อยล้านเนี่ยน่าจะมีห้าคนแล้วนะครับเขาคุยก็น่าจะเกือบเกือบร้อยล้านแล้วนะครับสำหรับเขาคุยนะเออก็ตึงนะครับแต่ละคน อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวพาไปหวดหน่อยแล้วกันนะสำหรับกาโร่ part สองนะครับสะท้อน damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองร้อยเป็นสามร้อย อ่ะ top five นะครับผมน่าจะตีไม่ไหวนะนี่ครับพลังทีมจริงนะหนึ่งร้อยสิบล้าน top five ผมน่าจะไม่ไหวเอาอันดับหกแล้วกันใครเป็นอันดับหกเอ้ยอันดับเจ็ดวะโอ้พี่โปเต้นะ พี่โปเต้ผมนี่คือโดน โดนตลอดเลยอ่ะมีคนอื่นอีกไหมอันดับแปดชิคเก้นโอ้โห ชิคเก้นไหวป่าวะเนี่ยเรา เจ็ดสิบสี่ล้าน แต่ว่าเขาไม่มีกระบองนะ อ่ะเดี๋ยวลอง test กับชิคเก้นหน่อยแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้ตีนะลองหัวกับคนที่ไม่มีกระบองหน่อยแล้วกัน มา และแน่นอนครับจังหวะนี้เอ้ยแล้วผมปรับตำแหน่งผิดว่ะ ผมว่าจะโยกกระบองมาแถวล่างนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้มันอยู่แถวเดียวกับกาโร่นะไม่งั้นเดี๋ยวคือมันจะตายไวเพราะว่ากาโร่คือมันเป็นอมตะเจ็ด turn ไง โอ้โหแล้วโดนมานะครับสามร้อยล้านโอ้โห วิ damage แรงเนี่ยชิคเก้นนะ เดี๋ยวเจอกาโร่ของเรานะครับพลังสามสิบเอ็ดล้านหวด มา แล้วจังหวะนี้ครับอาชูล่ายับไปหนึ่งหมัดสิบเอ็ดล้าน damage โอ้แล้วติดโล่ไปแล้วสามตัว เอ้ยชิปหายแล้วนะครับผมว่าโซนิกผมน่าจะไม่ทันได้ buff ว่ะ โอ้โหจังหวะนี้แล้วงานส่วนแล้วครับกาโร่เกามาหนึ่งดอกโอ้โห แปดร้อยล้านนะครับปรับหมดดงเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับกระบองก็ตายหาไปแล้ว โอ้โหแล้วเหลือกาโร่กับด้วงสองตัว อ่ะมาครับไม่เป็นไรให้เปิดก่อนทั้งทีมเลย จัดมา เดี๋ยวเจอเราสวน นะครับจะให้รู้หน่อยว่ากาโร่พลังสามสิบเอ็ดล้านเนี่ยมันของแท้เนี่ยแล้วมาครับจังหวะนี้โอ้โหยับไปหนึ่งหมัด แล้วกาโร่นี่คือเปิดตัวท้ายของทีมไหมเนี่ย โอ้โห แล้วกาโร่นะครับ เปิดตัวท้ายของแมตช์เลย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ร้อยสามสิบล้าน เรามาครับจังหวะนี้กาโร่ของเรานะครับ ปล่อยหมัดไป โอ้โห สี่ร้อยล้านนะครับ พี่ก๊อตติดโล่แต่ว่าไม่ตายนะ เออ แล้วดวงนะครับ เสียตายเกิดไปหนึ่งทีอ่ะเรียบร้อย นี่ครับ ดวงตายเกิดเขาน่าจะเป็น part สองไหม เพราะว่ารอบเหลือหก เออ จากสิบนะครับ เหลือหกนะ เออ น่าจะเป็นดวง part สอง อ่ะ เรามาครับ รับส้นตีนเต็มๆเลยจังหวะนี้ เพราะว่าคิงไม่ยอมตายนะ พอคิงไม่ตายนี่คือพันมันก็พาเพื่อนไล่ ulti ไม่ยั้งอ่ะ เราก็โดนไม่หยุด แต่ว่าเขาก็ตีกาโร่เราไม่เข้านะ แต่ว่าก็เข้าอยู่แหละนะครับ เพราะว่าโล่เหลือคูณหนึ่งนะ เออ อ่ะแล้วมาครับจังหวะนี้ด้วงรับไปสามสิบสี่ล้าน นะแล้วมาครับจังหวะนี้คิงเอนจินมา แล้วด้วงเขาน่าเสียตายเกิดไหมเรียบร้อยนะครับ เสียตายเกิดนะเหลือห้า โอเค เรามาจังหวะนี้ มาครับโดนกาโร่รับคมมาสองเป้า โอ้สองร้อยสิบล้าน ที่ว่าไอ้กาโร่ผมตีเบาอาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดที่หลังนะ เปิดที่หลังแล้วก็โซนิกนะครับ ไม่ทันได้ boost speed ให้เพื่อน มันก็เลย damage อาจจะแบบไม่ได้หนักมาก อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พอได้อยู่นะ เออโอ้โหแล้วโล่คูณศูนย์เลยทีนี้ งานสวยดิ แล้วโดนอีกหนึ่งหมัด โอ้โห มันแสบจริงเว้ยไอ้ด้วงเว้ย แล้วมาครับจังหวะนี้ด้วงเราเอาบ้าง แถวกลาง ยับไปหนึ่งหมัด บ้างแบงผมยี่สิบสามล้าน อ่ะแล้วมาครับด้วงเขาเสียตายเกิด โอ้โห เรามาครับแถวบนจังหวะนี้ โอ้โหร้อยยี่สิบล้านนะครับพี่ก๊อตหงายเลย เรามาเจ้าวันนี้กาโร่ สี่เป้าหมายครับผมตะปบไป หกร้อยเก้าสิบสองล้าน damage นะครับคิงกับไอ้เจ้าโซนิกตายไปเลยนะ เหลือแค่ด้วงชนกับกาโร่สองตัวนะ จังหวะนี้ เออ ก็มาดิครับ จังหวะนี้นะ ให้เปิดก่อนเลย ไม่เป็นไรหรอก เรามีกระบองเหล็กไง เราไม่กลัว นะครับ key หลักเราคือกระบองเหล็ก เอาง่ายนะครับ meta นี้คือปั้นแค่ speed แล้วก็ปั้นกาโร่กับไอกระบองแค่สามตัวพอละสำหรับคนที่มีอ่ากราฟดาวน้อยนะ ตัวอื่นไม่ต้องไปปั้นหรอกนะครับ แค่มายืนประดับทีมพอนะ เพราะว่าหลักๆ คือมันเล่นกันอยู่แค่สามตัว ตัว boost speed ตัว damage แล้วก็ตัวปิดท้ายนะครับ ตัวปิดท้ายครัวนะ ก็คือกระบอง อ่ะ แล้วมาครับจังหวะนี้ด้วงยับมา โอ้โห เรายับคืนบ้าง นี่อะผมนะผัดกันตายผัดกันเกิด อ่ะ เรียบร้อยนะครับ โควต้าเขาหมดแล้ว อ่ะ เรามาครับจังหวะนี้ โควต้าด้วงเรานี่คือเหลือประมาณหนึ่งทีนะ เขานี่คือโควต้าไปแล้ว อ่ะ เรามาครับจังหวะนี้สองเป้า โอ้สามร้อยล้าน อ่ะจังหวะนี้ด้วงครับ เสียตายเกิดไป ด้วงนี่คือก็เอามา อ่า ไล่ต่อยโล่กาโล่นะ ให้มันโล่บางๆนะครับ นี่ อ่ะ ต่อยไป ต่อยไม่เข้าหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นด้วงนะ เออ สลักคือผมปั้นแค่กระบองกับไอ้เจ้ากาโร่แค่สองตัวเองนะครับ อ่ะระยะไปผมร้อยห้าสิบล้าน เรามาครับ turn ห้า เหลือหนึ่งต่อหนึ่งกาโร่ versus กาโร่ ยับมาครับร้อยสามล้าน เรายับคืนบ้าง นี่เราแรงกว่าร้อยหกสิบเอ็ดล้าน แล้วมาครับ turn หกเดี๋ยว turn เจ็ดนะครับรู้ผลนะกระบองนี่คือตัวปิดท้ายครัวเลยนะครับ key หลักสำคัญมากกระบอง บอกได้เลยว่าใครไม่มีนี่คือถือว่าพลาดมากนะครับ กระบองนะ ตัวแม่งโคตรจำเป็นอ่ะ อ่ะแล้วมาครับกระบองเอ้ยกระบองยังไม่เกิดนะครับ นี่เรียบร้อยมาละ ไปครับผมตีหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหไม่หวดอ่ะไม่ตายไม่ตายหรอโอ้เรียบร้อยครับผมไม่ตายไม่ตายอือเรียบร้อยนะครับโอ้โห ถ้าไม่มีกระบองเนี่ยผมน่าจะแพ้นะ โอ้โหเกือบเหมือนกันนะครับทำไปเล่นไปชิคเก้นนี่ก็ตึงนะ เอออ่ะ เอาอีกสักคนหนึ่งไหมเอาที่แบบมันพอๆกันอะมีคนอื่นไหม หลังจาก top five ผมไม่ตีนะ top five นี่คือแม่งตึงกันเกิน อ่า ที่เหลือน่าจะไม่ค่อยมีตึงแล้วนะครับนอกจากพี่โปเต้นะ อ่ะเดี๋ยวขอหวดกับพี่โปเต้หน่อยแล้วกันนะครับหกสิบห้าล้านนะตัวละครนี่คืออู้ห้าดาวนะครับสามตัวเลยนะ เรานี่คือห้าดาวแค่กี่ตัวเองเนี่ย มีแค่หนึ่งตัวเองสองตัว โอ้โหเราห้าดาวแค่สองตัวเองนะแต่พี่โปเต้นี่คือห้าดาวนะครับสามตัวเลย อ่ะ มาพี่เต้ผมขอหวดหน่อยแล้วกันนะครับลองของหน่อยนะสลับกาโล part สอง มาครับจังหวะนี้นะครับมี กระบอง part สองเหมือนกันนะ ของพี่โปเต้เราของพี่โปเต้เป็น part สองเราเป็นแค่ part หนึ่ง อ่ะแล้วยืนแล้วลืมยกตำแหน่งอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรอะ เพราะว่าตอนแรกผมจะยกกระบองนะแต่ไม่เป็นไรโอ้โหซัดมาครับสองร้อยล้านเด็กหลับไปเลยนะ โอ้โห อ่ะแล้วมาครับจังหวะนี้กระบองเหล็กอาวุธสามดาวหวดหน้าหนึ่งทีโอ้โหนะครับยังไม่เข้า แล้วมาครับเราบูทคืนบ้าง แล้วมาครับจังหวะนี้กาโร่ปล่อยหมัดไปครับผมลำมวยจีนไปหนึ่งดอกโอ้พันล้านโอ้พันสี่ร้อยล้านนะครับหลับหมดดงเลย โอ้โหแรงมาก เป็นไงครับเหลือแค่สี่ตัวนะหลับไปสอง อ่ะจังหวะนี้นะครับไอ้เจ้าพิกอตเอ้ยไม่ใช่พิกอตเป็นกระบองนะครับกับโซนิกนะตายไปแล้ว โอ้โห damage ไนคุงนี่คือก็เอาเรื่องอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับมันก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะ นี่แน่ครับผมนะลบโล่ไป โอเค แล้วมาครับโดนอาชูล่ายัดแถวล่างโอ้โหสิบห้าล้านยังไม่เข้า อ่ะจังหวะนี้ครับ turn หนึ่งก็ยังไม่มีอะไรนะกาโร่เรานี่คือก็โล่คูณสาม แต่เดี๋ยว turn หลังๆไปก็โล่น่าจะลดนะน่าจะเหลือประมาณคูณสองคูณหนึ่ง นอกจากเสียว่าพี่โปเต้จะตีเราไม่เข้า ถ้าตีไม่เข้าก็คือเรียบร้อยนะครับก็คือแพ้นะโอ้โห แล้วหลับไปอีกสองลาย อ่ะแล้วมาจังหวะนี้ อ่ะยับไป เรียบร้อยนะครับล่วงเหลือสองที แล้วมาจังหวะนี้กาโร่นะครับเกาไปหนึ่งที อ่ะหกร้อยแปดสิบล้าน อ่ะเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมจะไม่เอากระบองยืนแถวเดียวกับกาโร่เพราะว่าไอ้ไอ้กระบองเนี่ยมันจะโดน damage จากตัวอื่นเพิ่มด้วย นี่ครับที่ผมถึงสาเหตุที่ผมจะโยกกระบองหนีนะเออคือดูดิเห็นไหมกระบองคือโดนลูกหลงด้วยนะ โอ้พลาดเลยไม่เป็นไร แล้วยับมานะครับยับไม่เข้ากาโร่ยังคูณสามอยู่แต่ว่าของพี่กาเอ้ไอ้กาโร่ของพี่โปเต้นี่คือคูณศูนย์นะ นี่เป็นไง เราก็เอาเรื่องอยู่มาครับ turn สาม อ่ะเรามาครับจังหวะนี้เกามา โอ้โหร้อยเจ็ดสิบล้าน นะครับยังเกาไม่เข้านะเออเป็นไงเรานี่คือก็หนานะกาโร่ เลือดสิบเก้าล้าน ถ้าได้เซตจากกลครบเซตเนี่ยผมว่าน่าจะอึดได้กว่านี้อีกนะน่าจะเลือดสักยี่สิบล้านไหม เออ อ่ะโอเค แล้วมาครับกระบองเหล็กก็บอกว่าลาก่อนแล้วกันพี่ชายโอ้โหยังไม่ตายเว้ย อ่ะเรียบร้อยนะครับหวดไปเรียบร้อยน่าจะตุย เรียบร้อยนะครับติดโล่แต่ว่ายังไม่ตายนะ โอเคผมยัดไป เรียบร้อยผมติดไล่ข้าง อ่ะโอเคเสียตายเกิดเฮ้ยดวงของพี่โปเต้นี่คือโควต้าหมดแล้วเหรอหมดไวจังเลยอะ ผมไม่ทันได้สังเกตนะ คือรอบหมดไวมาก อ่ะโอเคผมยัดไปสามสิบสามล้าน แล้วมาครับ turn สี่กาโร่ยังคูณสองอยู่นะนี่ร้อยแปดสิบล้าน มาครับเหลือกาโร่หนึ่งหนึ่งนะ turn ห้าละ ถ้าตีเราไม่เข้าเท่ากับว่าพี่พี่โปเต้จบชีวิตนะ แต่ถ้าเกิดตีเข้าเราก็วัดกันที่กระบองแต่ว่ากระบองของพี่โปเต้เนี่ยคือจะได้เปรียบผมเพราะว่าโควต้าตายเกิดเขาเนี่ยมีมากกว่าเราหนึ่งรอบ อ่ะเรามาครับ turn หกแล้ว อ่ะร้อยหกสิบสี่ล้านแล้วมาครับ turn เจ็ดนี้ครับผมวัดใจนะโล่เหลือคูณหนึ่งตีเข้าไหมเนี่ย เอาตีไม่เข้างานสวยดีเรียบร้อยนะครับเจอสวนนี่จังหวะนี้ผมสวนไป อืมร้อยหกสิบแปดล้านนะครับตายเลยแล้วก็บองเหล็กหวดกลับมาหนึ่งทีอ่ะหวดไม่เข้าตายเกิดไปแล้วมาครับหวดหนึ่งทีเอาหวดไม่เข้าเอาหวดอีก โอ้โหหวดไม่เข้าเอาหวดอีก โอ้โหยังไม่เข้านะครับตายเกิดแล้วมาครับหวดอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่เข้าเรียบร้อยนะครับ โอ้โห คือกระบองเหล็กผมยังไม่ทันได้ตายเกิดเลยอ่ะ โอ้โหนี่ครับผมคือปั้นเราน่าจะปั้นไอกาโร่สุดเกินไปนะก็เลยพี่โปเต้ตีไม่เข้าเลยสักกะแอะเลยนะครับ อ่ะอย่าดูเลือดพี่โปเต้หน่อยละกันนะ กาโร่พี่โปเต้ เลือดเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้นะเป็นกรอบแดงด้วยห้าดาวม่วงด้วยนะ อุ้ย มีของแดงนะครับเป็นอ่าสามชิ้นเลยนะ เลือดนะครับอยู่ที่ประมาณสิบสามล้านเองนะเออก็ว่าอยู่นะครับทำไมถึงเลือดน้อยนะอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ของแดงหนึ่งชิ้นนะครับก็เคยเป็นรองเท้าอ่า เอช พี เปอร์เซ็นต์นะน่าจะยังไม่มี โอ้ของก็ถือว่าสุดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับของพี่โปเต้นะก็เอาเรื่องนะครับอาจจะต้องปั้นให้สุดกว่านี้หน่อยไม่งั้นคือตีไม่เข้านะ เออโอเค อ่ะสำหรับการพามาทำการโล part สองเป็นไงบ้างผมใครที่ยังไม่ได้ทำ part สองก็มีหินเหลือก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว meta ยู อาร์ เนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ meta UR บวกกันต่อไปเนาะสำหรับ meta หน้าหน้า โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะไว้จะมาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม